กลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่านะครับในรอบนี้เป็นรอบกำแพงโบนัสนะครับของทีมสีแดงกำแพงโบนัสของเราในวันนี้นั้นมีชื่อกำแพงว่ากำแพงสามสีกติกาของกำแพงสามสีนี้นะครับผู้เล่นแต่ละท่านนั้นจะต้องไปยืนทางด้านฝั่งนู้นของสระผมจะทำการ โยนเหรียญสามสีนี้ลงในสระ ผ้าม่านจะเปิดแล้วถึงกระโดดลงไปในสระเพื่อ หยิบมาคนละเหรียญนะครับแล้วก็ว่ายมาขึ้นฝั่งที่ play area นี้แล้วค่อยกระโดดข้ามกำแพงตามรูสีที่เราได้
โอเคค่ะ
ถ้าผ่านไปได้นะครับรับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทจาก Nature Gift กติกาง่ายๆแค่นี้เอง ทั้งสามท่านพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่เลย โอ้โห พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ผมโยนเหรียญแล้วนะครับ
เอาเลยครับ
โอ้โหถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า ไปแล้ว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  แล้ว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  แล้ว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  มาแล้ว เรียนเอาเรียน โอ้ยโอ้ย
มาดูความหายนะของทีมสีแดงอีกครั้งนะครับ <laughs> เมื่อทั้งสามคนนะครับเห็นรูกำแพงนะครับก็โดดลงไปเพื่อที่จะเก็บเหรียญให้ได้นะครับคุณบู้นะครับได้สีฟ้านะครับคุณแจ๊บได้สีเขียวส่วนน้องฝนเนี่ยได้สีแดงครับพอกำแพงมาถึงเนี่ยนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับน้องแจ๊บนะครับซึ่งเก็บได้สีเขียวกระโดดเข้ารูสีแดงไว้แล้วก็ผลักเอาน้องฝนตกน้ำไปซะอย่างนั้น ไม่เข้าใจเลยนะครับน้องแจ๊บครับน้องแจ๊บตาบอดสีหรือไรร่วงตกน้ำแบบนี้นะครับทีมสีแดงก็เลยไม่ได้โบนัสไปนะครับ
โอ้ ให้ กำแพงโบนัสนี่แน่นอนมันต้องช่วยเหลือกันต้องใช้สมองความสามัคคีแต่ทีนี้เนี่ยผมเข้าใจทีนี้เขาช่วยคุณฝน
ครับ ครับ
แต่พอหันมาอีกทีคุณแจ๊บนี่เห็นรูมาใกล้แล้ว
ตกใจช็อกน้ำ
คุณน่ะไปแย่งรูของฝนเขา แต่ไม่น้อยหน้าฝนบอกรูฉันฝนกระโดดตาม
ไม่ผ่าน
รู้เลยว่า
ไม่ผ่าน
ว่าถ้าเกิดบ้านใครไฟไหม้อะใครหนีก่อนคนแรก
สรุปแล้วนะครับทำไม่ได้นะครับไม่รอดโอ้โห โอ้ไม่สามารถรับไป หนึ่งหมื่น จาก Nature Gift นะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ความสนุกสนานมากมายเหลือเกินนะครับ จาก Small Room วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมมาก ๆ นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ความสนุกสนานที่มีตั้งแต่ต้นรายการนะครับ Nature Gift และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ชมรายการและอยากจะร่วมสนุกกับเราแบบนี้นะครับ อยากจะมาซ่ากับเราในรายการนะครับ สมัครเข้ามาได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม นะครับ หรือเข้ามาดูความเคลื่อนไหวของรายการได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
เกมกำแพงซ่าท้าคนกล้าชนให้หายบ้าสุดแรงมาตอนหน้าพลาดไม่ได้นะจ๊ะ